ตอบแทนข่อยแน่หน้าบ่คือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์
เรียบร้อยนะครับ กระจกนาซาบานด้านบนนะ บานปลิวไปแล้วนะครับปลิวไปกระทางด่วนเรียบร้อย อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีคลิปนี้อยู่กับสุริยาพาบรรทุกนะ เดี๋ยวตอนนี้นะครับ ผมอยู่ในส่วนของทางด่วนนะครับ ถ้าจะพูดแล้วก็คือขึ้นมาจากท่าเรือหรือขึ้นมาจากบางนาขึ้นมาจากพระราม 3มันก็คือ ทางด่วนเดียวกันเนาะตอนนี้อยู่ซ้ายมือก็จะเป็นชุมชนบ่อนไก่นะครับ เราอยู่บนทางด่วน จะมาพูดถึงถนน วิภาวดีรังสิตหรือเส้นดินแดงนะครับ เดี๋ยวมัน ก็คือตั้งแต่ขับมานะฮะมีการเอ่ยบอกปากต่อปากมานานมากๆแล้วนะครับ ตั้งแต่ขับมาเขาบอกว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย วิ่งเส้นวิภาวดี ไม่ได้นะครับ ต้องขึ้นโทเวย์อย่างเดียว อันนี้ก็คือเป็นปากต่อปากมานะ เขาว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ทีนี้เราจะมาไขข้อสงสัยนะครับ เดี๋ยวจะโทรไปที่สภ.วิภาวดีรังสิตเป็นหน่วยของงานจราจรนะครับ เดี๋ยวผมลองโทรไปนะครับ ว่าจริงๆแล้วมันวิ่งได้ไหมหรือยังไงอ่ะเดี๋ยวเชิญรับชมคลิปนี้ ให้จบกันแล้วกันนะครับ สุริยาบรรทุกเชิญรับชมครับรถบรรทุกอ่ะมัน วิ่งจากดินแดง ที่จะไปลงทางรังสิตอย่างนั้นอ่ะ วิ่งข้างล่างเส้นวิภาได้ไหม
มันมีเวลากำหนดนะตามเวลากำหนดนะครับ แล้วก็ถ้าจะวิ่งก็วิ่งคู่ขนานนะจะวิ่งช่วงทางด่วน
อ๋อแต่จันทร์ถึงศุกร์คือวิ่งได้ปกติผมเขาเล่า
ใช่ใช่ปกติ
อ๋อเขาบอกต่อกันมาว่า จันทร์ถึงศุกร์วิ่งไม่ได้ไงผมก็ขึ้นแต่โทเวย์อย่างเดียวเลยไอ
วิ่งได้ปกติขอให้วิ่งคู่ขนานนะไม่วิ่งช่วงทางด่วนแค่นั้นก็ได้
อ๋อ อ๋อเข้าใจครับ ก็คือลงสมมุติว่าผมลงดินแดงไปก็คือขนานจนถึงรังสิตเลย
ขนานยาวเลย
อ๋อได้ช่วงที่เวลาผมเข้าใจอยู่บ่าย 3โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณครับครับ จริงก็อยากจะวิ่งสะดวกเลยแต่พอถ้าค่าทางด่วนแพงก็อยากจะวิ่งข้างล่างนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาวิ่งข้างล่างให้เพื่อนๆดูนะว่าวิ่งกันยังไงนะครับ ตอนนี้เราจะลงดินแดงป้ายวงเล็บวิภาวดีรังสิตนะครับ ก็แนะนำนะครับวิ่ง ตามที่เพื่อนๆได้ยินไปเมื่อกี้ได้ยินไหมครับผมโทรไปที่สภ.วิภาวดีรังสิตเป็นงานฝ่ายจราจรนะครับเขาก็ได้บอกไว้นะครับว่าวิ่งได้นะครับ วิ่งภายในเวลาก็คือ 10 โมงถึงบ่าย 3นะครับ ก็คือวิ่งได้ในวันจันทร์ถึงศุกร์นะถ้าส่วนเสาร์อาทิตย์ก็ ไม่ได้ติดเวลาในโซนของกรุงเทพอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆเข้าใจอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ที่เป็นวันทั่วๆไปอย่างนี้นะฮะวันนี้วันอะไรวันนี้วันนี้วันถ่ายคลิปวันพฤหัสนะครับ ก็จะติดเวลานะครับ ก็คือวิ่งได้ตั้งแต่ 10 โมงถึงบ่าย 3นะ แล้ว พี่จราจร ฝ่ายจราจรแกก็บอกไว้นะครับ ว่าวิ่ง ในเวลาที่กำหนดไว้ ตอนนี้มันบ่าย 2:10 บ่าย 2:10ก็เป็นอันว่ามีเวลาพอวิ่งได้อยู่นะครับพอวิ่งได้อยู่เดี๋ยวเราลงตรงนี้ก็จะเป็นดินแดงข้างล่างเราเนี่ยเขาเรียกว่าสามเหลี่ยมดินแดงนะครับ เราจะลงตรงดินแดงและ ข้ามแยกไปทุกแยกแล้วนะครับที่พี่ หน่วยฝ่ายจราจรแกบอกไว้ก็คือให้วิ่งในช่องทางขนานนะครับห้ามวิ่งในช่องทางหลักถามว่าวิ่งได้ไหมวิ่งได้นะครับถ้าพี่ๆเขาไม่เห็นหรือถ้าเขาไม่จับซะก่อนนะครับก็คือถ้าเอาตามกฎหมายตามที่พี่เขาบอกเมื่อกี้นะก็คือวิ่งได้ให้วิ่งในเส้นทางคู่ขนานนะครับจนถึง เขตดอนเมืองเลยนะครับเพราะว่าสุดตรงโน้นไปแล้วมันก็จะบังคับเข้าทางหลักนะฮะเอาให้เลยดอนเมืองแถวดอนเมืองนะครับก็วิ่งทางหลักได้ถัดจากนั้นไปนะครับตอนนี้เราลง ของทางด่วนมาแล้วเราก็จะเริ่มเบี่ยงซ้ายนะครับที่ว่าจะออกไปทางเส้นขนานนะรถก็ค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้เป็น วันที่ถ่ายคลิปนี้วันพฤหัสนะครับ ก็เดี๋ยวถ่ายไป ให้ดูไปเป็น step step ไปก็แล้วกันนะครับว่าอยู่ช่วงไหนยังไงบ้างนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นี่เราออกมาทางเส้นขนานเรียบร้อยแล้วนะครับยังเบี่ยงซ้ายสุดยังไม่ได้นะครับเพราะว่ารถค่อนข้างเยอะก็เรามีเวลาก็ค่อนข้างจำกัดนะฮะก็ วิ่งในช่องทางนี้ก็ได้มั้งนะครับจริงๆก็ต้องวิ่งซ้ายอะเนาะแต่เดี๋ยวมันออกซ้ายไม่ได้ก็ไปเส้นนี้ก่อนเพราะรถเราก็ใช้ความเร็วอยู่ที่ เท่ากับคันอื่นอ่ะประมาณ 60-70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะตอนนี้ประมาณ60นะซ้ายมือเป็นค่ายทหารนะครับซ้ายมือเป็นค่ายทหารส่วนของเขตของค่ายทหารก็ตามที่มีป้ายไว้ก็คือห้ามส่งเสียงดังนะห้ามกดแตรลมนะครับประมาณนั้น เดี๋ยวเราวิ่ง ตอนเนี้ยเราวิ่งมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ของเส้นคู่ขนานถ้าเราจะขึ้น ส่วนของโทเวที่ผมบอกว่าถ้ามันรีบหรือจำเป็นหรือเบิกทางด่วนหรืออะไรก็ตามที่จะไม่อยากรถติดข้างล่างก็เพื่อนๆก็ชิดขวาเมื่อกี้นะก็ขึ้นโทเวไปเลยแล้วมันก็จะเสียเพิ่มอีก2ด่านซึ่งเพื่อนๆขึ้นมาเสียแล้ว110 บาทนะแล้วเพื่อนๆก็จะเสียอีก2ด่านนะครับ รวมๆกับ300นะครับ ตอนนี้เข้าซ้ายไม่ได้เลยนะได้แล้วนะครับตรงนี้มีจังหวะเข้าได้แล้วนะครับก็วิ่งไปเรื่อยๆข้างหน้าก็จะเป็นแยกสุทธิสารนะครับเป็นแยกสุทธิสารนะแยกสุทธิสารนี่ตามมันก็จะมี สะพานขึ้นข้ามแยกนะครับแต่ มีป้ายห้ามนะครับรถ มอเตอร์ไซค์รถบรรทุกก็ห้ามขึ้นนะครับ ก็ต้องติดไฟแดงแยกสุทธิสารนะต้องวิ่งข้างล่างนะครับเพราะว่าเราวิ่งในส่วนของเส้นทางขนานนะครับ นี่นะครับก็จะมีสะพานนะครับ เขาก็จะมีป้ายนะฮะเพื่อนๆเห็นป้ายไหมห้ามรถบรรทุกนะครับห้ามมอเตอร์ไซค์ห้ามสามล้อขึ้นนะครับเราก็ วิ่งมา ในตรงข้างล่างนะเพื่อที่จะรอติดไฟแดงแล้วก็เดี๋ยวไฟเขียวเราก็ไปต่อได้นะก็อยู่ในเส้นของคู่ขนานวิภาวดีรังสิตนะครับ ตอนนี้ ตรงนี้เป็นแยกสุทธิสารนะครับเลี้ยวซ้ายไปสะพานควายนะครับเลี้ยวขวาไปห้วยขวางได้นะครับ ตอนนี้ก็ไฟเขียวแล้วนะครับ ก็ วิ่งมานะครับ ก็ไม่ค่อยจะได้วิ่งนะครับน่ะตำรวจมาแล้วนะ โดนจับแล้วนะ โอ้ไม่ทัน นะครับ ก็เมื่อกี้ ได้ลงไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ อันนั้นแหละตามที่เพื่อนๆเห็นนะเมื่อกี้ก็ถ่ายคลิปขอพี่ตำรวจเขาถ่ายคลิปนะฮะแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรบอกว่าขอถ่ายภาพนิ่งนะครับ แล้วก็ ถ่ายเป็นวิดีโอนิดนึงนะครับ ก็ ตอนแรกนะฮะกำลังจะอธิบายให้ฟังนะครับ ว่าโทรไปถามหน่วยของจราจรแล้ววิ่งได้ สุดท้ายแล้ววิ่งไม่ได้นะครับ รถดินนะครับรถปูนนะครับ เป็นการอนุโลม เพราะว่าอาจจะเป็น โครงการก่อสร้างอะไรพวกนี้ฮะเขาจะอนุโลมนะครับ ส่วนรถทั่วไปอย่างเช่นเราเนี่ยหรือรถผ้าใบหรือรถอะไรก็ตามเนี่ย ในกรุงเทพชั้นในนะจนถึงหลักสี่นะวิ่งไม่ได้นะ เราต้องลงดินแดงเราก็ต่อโทเวด้านบนนู้นนะครับ แล้วก็ ไปลงตรงเลยหลักสี่ไปนะครับ วิ่งไม่ได้นะสรุปวิ่งไม่ได้นะครับ โดนจับนะครับ ใบสั่งอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวผมจะ ทำใบสั่งสวยๆแล้วก็เดี๋ยวผมถ่ายใบสั่งให้เพื่อนๆดูนะ ว่าโดนอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายแล้วเดี๋ยวขึ้นมุมจอด้านซ้ายให้ดูนะครับ โดนใบสั่งนะครับโดนใบสั่งตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับโดนจับนะครับ ส่วนใบขับขี่พี่เขาก็ไม่ได้ยึดนะฮะตามกฎหมายเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ได้ยึดนะครับ ใบขับขี่ก็คืนมาก็พี่ก็เขียนใบสั่งเรียบร้อยนะกำลังจะทำคลิปนะครับกำลังจะทำคลิปบอกว่าวิ่งข้างล่างได้นะอุตส่าห์โทรไปถามงานจราจรนะครับ ก็สรุปแล้ววิ่งไม่ได้นะครับ วิ่งไม่ได้เป็นของกรุงเทพชั้นในอยู่นะครับ เขตตรงนี้นะวิ่งไม่ได้ต่อให้วิ่งทางขนานก็ตามวิ่งไม่ได้นะครับ อาจจะเป็นการเข้าใจคลาดเคลื่อนกันของสน.คนที่รับโทรศัพท์นะก็ไม่อยากจะว่าแกนะแต่ผมก็โทรถามแกแล้วนะครับเมื่อกี้ก็อ้างกับพี่ตำรวจแกไปเอาเบอร์ให้แกดูว่าผมโทรจริงแต่ผมเปิดคลิปให้แกดูไม่ทันหาไม่เจอนะครับ ก็ได้ถ่ายคลิปตอนที่โทรไปก็เพื่อที่ว่าอัดเสียงนะครับ แล้วก็ ตั้งใจจะมาตัดต่อคลิปนะสุดท้ายแล้ว ก็โอเคนะก็ถือว่าวิ่งไม่ได้สรุปเข้าใจตรงกันนะครับ ตรงนี้วิ่งได้แค่เสาร์อาทิตย์กับกลางคืนนะครับ เสาร์อาทิตย์กับกลางคืนนะ เสาร์อาทิตย์วิ่งได้นะครับ กลางคืนก็คือ 3 ทุ่ม ขึ้นไปนะครับ จนถึงเช้าก็ก่อน 6 โมงเช้านะครับ ก็คือวิ่งได้ในเส้นของทางขนานวิภาวดีรังสิตนะครับ ส่วนที่เป็นกลางวันอย่างนี้นะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับวันนี้วันพฤหัสนะครับ ที่ถ่ายคลิปวิ่งไม่ได้นะครับ วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้นะครับโดนจับไปแล้วนะครับ ตอนแรกนึกว่าวิ่งได้วิ่งไม่ได้นะครับโดนจับตอนนี้แท็กซี่ไม่รู้เขาทำอะไรเนี่ยฮะเดี๋ยว เดี๋ยวนะ ถ้าใครจะนำเส้นนี้ไปใช้ตามก็คือนี่นะฮะเราวิ่งเส้นขนานมานะครับหลังจากเราโดนจับตรงแยกสุทธิสารเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแยกสะพานควายนะครับแยกสะพานควายนะครับเราถ้าเราลองมองป้าย เรามองป้ายแล้วเราไม่รู้นะครับ ว่าอะไรยังไงนะฮะให้เรามองไปที่ป้ายเขียนว่าสะพานลอยแล้วให้มองไปที่ดอนเมืองนะครับเราจะต้องวิ่งไปทางดอนเมืองนะให้มองป้ายดอนเมืองไว้มันจะได้ไม่งงนะครับ มันก็จะพาเพื่อนๆไปทางคู่ขนานนั่นแหละนะครับวิ่งทางมองตามป้ายดอนเมือง นะ เนี่ยมันก็จะขึ้นสะพานข้ามแยกไปแบบนี้นะครับ พอข้ามแยกมานะครับข้ามแยกมาเราก็ อยู่ในเลนประมาณนี้นะเราก็พยายามอยู่ขนานอย่างที่ผมบอกนะอย่างที่หน่วยงานจราจรเขาบอกนะให้เราวิ่งทางขนานนะครับถ้าเห็นรถดินหรือรถปูนอะไรวิ่งนี่ เป็นรถเป็นของการยกเว้นนะเมื่อกี้รถดินวิ่งสวนไปหนึ่งคันนะครับแกก็บอกว่า มันเป็นของ การก่อสร้างอะไรสักอย่างเนี่ยพวกทำทางด่วนอะไรเนี่ยก็จะมีการขอยกเว้นไว้นะครับ ว่าจะวิ่งได้นะ ส่วนเราไม่ได้นะครับไม่ได้จันทร์ถึงศุกร์วิ่งไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ว่าวิ่งยังไงนะ ส่วนของคู่ขนานวิภานะครับเนี่ย ผมเลือกที่จะวิ่งขวาหน่อยนะเพราะว่าซ้ายรถจอดรถแท็กซี่นะครับ ก็คงไม่กีดขวางทางจราจรเท่าไหร่เพราะว่าความเร็วเราก็อยู่ในระยะพอกับเขานะ เนี่ยวิ่งประมาณนี้นะครับ
ปุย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 
นี่นะครับแล้วก็พอเราวิ่งในส่วนทางขนานแบบนี้มาเดี๋ยวมันก็จะมี ที่จะออกปากเกร็ดออกงามวงศ์วานอะไรเงี้ยเราก็เบี่ยงเข้าขวาแบบนี้นะครับเบี่ยงเข้าขวาซึ่งมันมีเส้นปะนะฮะไม่รู้ว่าเราจะโดนจับอีกไหมมีตำรวจอยู่ข้างหน้าด้วย <laughs> นะครับก็ตรงนี้คือสายสุดของเลนคู่ขนานทางตรงนะเราก็พยายามมองป้ายดอนเมืองอย่างที่ผมบอกไว้นะครับพยายามมองป้ายดอนเมืองไว้ พอเข้าเขตดอนเมืองแล้วมันก็จะมีป้าย วิภานะครับรังสิต ตำรวจมองนะฮะเหมือนจะจับอีกรอบนึง <laughs> แต่โซนนี้จริงๆวิ่งได้แล้วนะโซนนี้เป็นของหลักสี่นะครับ วิ่งได้แล้วแล้วก็นี่นะครับ ต้องสายตาว่องไวนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะงงขึ้นผิดนะฮะสมัยผมวัยรุ่นผมขี่มอเตอร์ไซค์มาย่านนี้ผมขึ้นผิดนะ ผมวิ่งคู่ขนานเข้าใจว่ามันคู่ขนานไม่ได้มองอะไรให้มันเยอะนะกับพาผมเข้าไปใน สนามบินดอนเมืองเรียบร้อยนะครับแต่ก่อนที่ขับมอเตอร์ไซค์ อยู่ ใน ช่วงประมาณอายุไม่ถึง20ปีตอนนั้นนะครับก็จะไปไหนมาไหนด้วยมอเตอร์ไซค์
เนี่ย
เอาเป็นว่าอย่าหาทำนะครับ ส่วนในของจันทร์ถึงศุกร์นะครับ มันเป็นเขตของกรุงเทพชั้นในนะฮะก็ตอนแรกก็ รู้อยู่แล้วแหละนะครับ ก็มีรุ่นพี่ๆเขาก็บอกไว้นะครับ ว่ามันวิ่งไม่ได้นะครับ เราก็ ลองทดลองดูนะพอดีจะถ่ายคลิปด้วยนะครับ ก็เลยจะทดลองดูแล้วก็ได้โทรไปถามทาง ฝ่ายการจราจรของวิภาแล้วนะครับ ก็เลยได้ตัดสินใจลองวิ่งข้างล่างนะ แต่ก็เอะใจอยู่แล้วนะครับเอะใจอยู่แล้วนะครับ แหมโดนจนได้นะ ก็อย่าหาทำก็แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะก็พาวิ่งเส้นคู่ขนานวิภาวดีรังสิตนะครับ จากดินแดงออกฝ่ายของดอนเมืองถนนพหลโยธินที่ออกภาคอีสานได้นะครับ ก็ ขอคนละหนึ่งไลค์ก็แล้วกันนะ ชอบไลค์ใช่แชร์อย่ารุบสาคแมกด Subscribe นะครับสำหรับคลิปนี้ก็วิ่งเส้นคู่ขนานมาเรื่อยแล้วเข้าในเขตของดอนเมืองแล้วเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะครับ เราก็สามารถแถวๆก่อนจะถึงตลาดสี่มุมเมืองนะครับเขาเรียกว่าอะไรวะ ที่มันจะเบี่ยงไปทางสะพานใหม่เลยดอนเมืองไปเอาง่ายๆนะครับเลยดอนเมืองไปนะครับมันก็จะมี เฟสของการบังคับให้มาอยู่ในทางหลักอยู่แล้วนะครับ ตรงที่จะแยกไปสะพานใหม่แล้วก็จากตรงนั้นไปก็วิ่งทางข้างในได้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับคลิปนี้นะสอนภาษาอีสานใต้หรือภาษาเขมรนะปะตำรวจจับนะครับปะ ตำรวจ จับโดนตำรวจจับนะครับปะตำรวจจับโดนตำรวจจับนะครับปะ ตำรวจจับ ปะ ตำรวจจับโดนตำรวจจับเจอกันคลิปหน้าสุริยาภาพสวัสดีครับ
จะพูด